ตั้งแต่โตมาจนใหญ่ยังบ่มีแฟนเหมือนไผกับเขาจักคน ผู้สาวเขาคงบ่สน คนหน้าบ่หล่อบ่เหมือนเกาหลี มีมอไซค์หนึ่งคันที่แม่มอบให้ฉันเอาไว้ขี่ ท่อก็ดังไฟกะบ่มี สิติดเครื่องแต่ละทีก็ต้องเข็นกระตุกเอา สิงห์เหล้าขาวคือฉายาเอิ้นข้อย ขวดใหญ่ขวดน้อย ขวดกักก็มักหลาย ฝาหลวมเอ็มร้อยพกไว้ข้างเอวบ่มีเสียหาย อยากสิเมามื้อใดก็จกออกมาเปิดฝากินโลด โสดจนป่านนี้มีบ่สาวไหนไผมาสนใจ อยู่เป็นคู่กับมอไซค์ ห่างๆ กันอย่างเงียบเหงา เมามามื้อใดขี่มอไซค์เลาะไปฮอดบ้าน ยกล้อไปมาจนชาวบ้านรำคาญ จนท่อมันดังจนฟังอีหยังบ่ได้ยิน แม้รูปอ้ายบ่หล่อบ่มียี่ห้อ มีแต่กินเหล้าขาว มักหมอลำยาวๆ ไปเต้นไปเมาอยู่หน้าฮ้านเวที บ่มีสูบบุหรี่ยาซอง อันที่มีก้นกรองของแพงๆ หรูๆ ส่ำเฮามันสมควรคู่ ยาเส้นตรางัว กระดาษม้วนตัวใหญ่ๆ จุดไฟแช็กสูบควันเข้าไป จั่งใดจั่งใดก็มีควันออกมาคือกันเบิด จีบสาวใดก็มีแต่คนเมินเสย เป็นย้อนเฮานั้นมันเซยๆ รสนิยมมันบ่มี ใส่ส่งยีนขาเดฟ เสื้อผ้าลายดอกหลากหลายสี เกิบดาวเทียมยี่ห้อบ่มี นับบ่คือเกาหลีในซีรีส์ทีวีที่สาวๆ เขาฮิตกัน ก็จั่งซั้นมันบ่แม่นโตเฮา ก็มักสูบยากินเหล้า สาวๆ คงเข้าใจ บ่เหมือนอาเซียกินวิสกี้นั่งจิบไวน์ รวยเลิศถืกใจ คนอยากเป็นคุณนายอ้ายก็เข้าใจ มอไซค์ฮ้างๆ คันเดียว เที่ยวงานวัดประจำ ไปหาเบิ่งวงหมอลำ กำคอขวดเหล้าเมาอยู่หน้าฮ้าน เต้นบ่อายไผ บ่ได้สนใจไผสิรำคาญ จนเกือบขาดฝุ่นคลุ้งหน้าฮ้าน จนผู้สาวต่างบ้านเอิ้นใส่เดือนถืกขี้เถ้าฮ้อนๆ นอนบ่หลับอยากมีผู้สาวอย่างเขา แต่ไผสิเอา บักขี้เมาหน้าตาบ่ดี บ่หล่อบ่รวย เบิ่งกลางคืนคืออย่างเจอผี อยู่ผู้เดียวกับรถฮ้างๆ เบิดปี ย้อนมันบ่แล่นหนีเฮาไปทางใด มอไซค์เก่าๆ กับขี้เมาอย่างอ้าย บ่เคยเฮ็ดไผเสียใจ น้ำตาไหลกันแล้วกัน มักหลายเสียงแคนเสียงพิณ หมอลำมันๆ ส่ำอ้ายต้องจั่งซั้น ซึ่งที่เข้ากันแม่นบ่ ถึงอ้ายบ่หล่อก็เบิ่งแฮงกันแหน่ติล่ะ อย่าเบิ่งกันแค่หน้าตา มันบ่ฮู้ถึงข้างในใจ อ้ายอาจบ่หล่อแต่ก็ฮักไผด้วยความจริงใจ เขาฮักกันที่หัวใจ บ่ได้ฮักกันที่ของนอกกายา สุรายาเมาใครเขาก็เลิกกันได้ คันเจ้าฮักกันกับอ้าย สิเป็นคนใหม่บ่ไปแตะต้อง เงินทองหาได้สิให้เก็บไว้เพื่อมื้อหน้าเฮาสอง ขอเพียงโตน้องฮักอ้ายจริงใจอีหลี